ใบละยี่สิบบาท ถูกมาก มีหลายลายด้วยดูดิน่ารัก เนี่ยน่ารักมากเลย
ลอง
คนถ้าเอาพัดมาได้เอาพัดมาด้วยนะคะร้อนมาก
เท่านั้นนะ แล้วก็มีมากกว่านี้ก็คือตรงนี้
สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เลย แต่อย่าบอกว่าของพวกนี้ถ้าเราถูกใจอ่ะมันก็ไม่ได้มีไซส์เราเสมอไปแต่ถ้าซื้อมาก็ไปตัดได้เพราะในราคานี้ก็แบบไม่ได้แย่นะ
แล้วแต่คนชอบ
เกาหลีเกาหลี
คน
แบบ
ใบนี้คือน่ารักไหมไว้ใส่ผ้า
เออสวยเจ๊ใส่มาทำงานอ่ะ เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กับรายการ
เช็คอินกินทัวร์
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องพลอย
ตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ
นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะคะทุกคน
ถ้าเราจะมาสายรถเมล์นะคะที่วิ่งผ่านหน้าตลาดปัฐวิกรณ์นะคะมีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งปอสองสองแล้วก็เจ็ดสามกห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า เป็น
ค่ะแล้วสำหรับใครที่จะมารถยนต์นะคะตลาดปัฐวิกรณ์นะคะมีที่จอดรถให้ท่านนะคะคันละยี่สิบบาทค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดด้านในกันนะคะว่ามีของอะไรตามที่เขารีวิวกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปลุยกันเลยค่ะ
ก่อนจะเข้าไปต้องใส่แมสก่อนนะคะทุกคนช่วงนี้มัน
คน โควิดนะคะ กาดอย่าตกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะไปพร้อมแล้วค่ะมาเลยค่ะ ทุกคน หมวก ใบละยี่สิบบาท ถูกมาก มีหลายลายด้วยดูดิน่ารัก เนี่ยน่ารักมากเลย
ลองได้ไหมคะ
เป็ดน่ารักมากเลยทุกคนยี่สิบบาทอ่ะโคตรถูกอ่ะ
แบบนี้ก็มีนะทุกคนแล้วเราใช้ดู
เดี๋ยวพอลองใส่สิโอเค
โอ้โหเธอ หัวเธอ ผ้าก็ ให้เข้ามาช่วย
ทุกคนยี่สิบบาทคนน่ารักเปล่า
เดี๋ยวดูซินะลองให้ฉันดูหน่อย
ลองได้หรอใส่แว่นอ่ะ เฮ้ยทุกคนคือมันน่ารักอ่ะจริง มันน่ารักดีอ่ะ ลายนี้น่ารักเอาอันนี้ค่ะป่ะ ยี่สิบบาทขอบคุณนะคะทุกคนเราได้แล้วยี่สิบบาท ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเราก็ไปดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าที่นี่ถูกจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามเรามาเลยเดี๋ยวเรามีเพื่อนมาสมทบนะคะตามมาเลยค่ะ ทุกคน ถ้าเอาพัดมาได้เอาพัดมาด้วยนะคะร้อนมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรเสื้อนักเรียนหรือเสื้ออะไร
อืมเสื้อเชิ้ตทำงาน
ทุกคนของผู้ชายก็มีนะ
งานแบรนด์ค่ะ งานแบรนด์ Uniqlo ทุกคน
ร้อยห้าสิบ ผ้าเชิ้ตด้วยนะทุกคน
แบรนด์ Uniqlo ทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกมาก
คือแบบถ้าแบบนักศึกษาแบบอยากได้อะก็คือมาตรงนี้ได้เลยนะ คือผ้าดีมากอะแต่ว่าตัวใหญ่สำหรับเรานะครับ
ใส่ได้หรือเปล่าแป๊บนึงนะ
ทุกคน เราชอบ
น่ารัก
แต่คือเราตัวเตี้ยไง
กวางทุกคนทีมงาน เอวเล็กฉันใส่ได้
เพื่อนหลังของ
สี่สิบบาท
พี่กวางมาดูซิแต่เราเรียกทีมงานออกมาแบบ
อุ้ยเอวมันเล็กอะเราจะใส่ได้ปะ
เราเรียกทีมงานออกมาก่อนนะคะ
เอวมันเล็กอะใส่ไม่ได้
โอ้ยเราอยากซื้อให้เพื่อนที่ร่วมงานมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ไม่
เอวแน่นอะ
ไม่สวยอ่ะ
น่ารักเนอะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
ทีมงานวัดได้
นี่ไงเจ้าหญิง คือเหมือนมันต้องไปตัดกระโปรงปะมัน มันยาวไปอ่ะทุกคน ไป
ตัดได้เอาคันนี้ออก
ทุกคนมาเดินอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีของกินมีนะมีของกิน มีทั้งโซนอาหารแล้วก็โซนที่เขามีของกินให้ด้วย ทุกคน มีเสื้อนี้ด้วย แบบสายขับโมไซค์อะแว้นแว้น เอาไปก่อน แปดสิบบาท
เท่าไหร่นะแปดสิบสองตัวร้อย
สองตัวร้อย เท่านั้นนะแล้วก็มีมากกว่านี้ก็คือตรงนี้
สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เลย ไป อุ้ย ทุกคน
น่ารักพลอยตัวนี้พลอยใส่ได้ เนี่ย เนี่ยพลอยจับตัวเดียวกับพี่เลย
เขาเรียกผ้าอะไรอะทุกคน
ตัวเล็ก กำมะหยี่
ไม่
ลูกฟูกลูกฟูก ผ้าลูกฟูก
ขอโทษในการรีวิวครั้งนี้เราขอไซส์ดูไซส์เต้นก่อนทุกคน
เออน่ารักพลอย
แต่อย่าบอกว่าของพวกนี้ถ้าเราถูกใจอ่ะมันก็ไม่ได้มีไซส์เราเสมอไปแต่ถ้าซื้อมาก็ไปตัดได้เพราะในราคานี้ก็แบบไม่ได้แย่นะถ้าไปตัด อุ้ยแต่ไม่ได้มีแค่ขาสั้นนะถ้าใครอยากได้ก็คือมีขายาวด้วย นี่ ขายาว
เนี่ยน่ารัก แต่อาจจะใส่ได้เนี่ยถ้าเราใส่ก็น่าจะเป็นเกาะอก
เออก็ก็ ก็คือชุดกระโปรงเลย
เพราะเรากับบัตเตี้ย ดูดิ
เคยเห็นว่าที่เขาใส่เป็นกางเกงที่มีเกาะอกข้างหน้าเนี่ยก็คือนี่เลย
ทุกคน เออ
ซื้ออันเดียวใส่ได้ทั้งสอง คือแถวนี้จะเป็นพวกที่แบบเป็นเสื้อ
ตลาดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองนะคะจะไม่ค่อยมีของมือหนึ่งเท่าไหร่เป็นของมือสองสำหรับใครที่จะมาเดินก็ต้องใช้เวลาในการเดินนิดนึงเพราะว่าตลาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ถ้าอยากเสื้อเออถ้าใครอยากได้แบรนด์ก็ต้องไปรื้อตามกองพวกนี้ค่ะ
ดวงดีอ่ะต้องแบบดวงดี่จริงๆอ่ะ
อืมใช ถ้าใครดวงดีก็ได้เสื้อแบรนด์ไปในราคายี่สิบบาทห้าบาทมันถูกมาก
ก็อย่างทีมงานเราตอนนี้ก็ ไม่ได้ใส่ใจเราเลยก็ไปเลือกเสื้อผ้านะตอนนี้ นี่ทุกคนเราเจอกระเป๋าแล้วระหว่างที่เราเดินมานานมาก
เจ๊
น่ารัก
นี่นะคะใบนี้น่ารักมาก
อืม เนี่ยทุกคนใบเนี้ยน่ารัก
แล้วแต่คนชอบ
เกาหลีเกาหลี
ทุกคน
แบบ
ใบนี้คือน่ารักไหมไว้ใส่ผ้า
เออสวยเจ๊ใส่มาทำงานอ่ะ
น่ารักดีเนาะ
สวยเด้อ
ใส่ไว้ใส่ของสบายด้านข้างนะคะ
น่ารักดีอ่ะ
ของผู้ชายอ่ะก็มีนะนี่เป็นแนวแบบ ใส่อ่ะ ของผู้ชายอ่ะ
ลุยๆ
ก็มีเด้อ
หลายราคานะคะถามดูได้จ้ะ
เนี่ย
แม่เราชอบของเนี่ย
ก็ต้องดู
ไม่ใช่มีแต่ของผู้หญิง
อืม ไปไม่ถึงนะคะ ไปค่ะ ไปทุกคนเราไปภาคกองกันดีกว่า
ระหว่างทางจะไปภาคกองมันก็จะ
มีของขายมีเสื้อยืดมี
ไป ไกลนิดนึง
เสื้อแขนยาว มีหลายอย่างทุกคนเนี่ยเสื้อ ยู เอส พวกเนี้ย
มีเสื้อ ยู เอส ด้วยนะ ยู เอส บี
ตัวละสามสิบห้าบาท
ตัวสั่งห้า อุ้ยมีแต่ลายสวยๆนะ
สำหรับใครที่ชอบใส่เสื้อประมาณนี้เต็มร้านเลย
แล้วก็มี กองละสิบบาทด้วย
นี่ทุกคนเรืองแสงมา ทุกคนสิบบาท
อันนี้ตัวสิบบาทเด้อ
สิบบาทข้างบนก็สวย ทุกคนวันนี้นะคะเรา ขอลา
ขอตัวไป
ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเดินช้อปปิ้งกันต่อก่อนนะคะเพราะว่าของมีจำนวนเยอะมากใครสนใจที่จะมาตลาดปัฐวิกรณ์นะคะก็ตั้งอยู่ที่นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะคะทุกคนมากันได้นะคะของขายเยอะมากแต่ส่วนมากจะเป็นมือสองนะคะจะไม่มีมือไม่ค่อยมีมือหนึ่งนะพอเนาะเออนั่นแหละนะคะ
ไม่ ใช่
แล้วก็จะมีหลากหลายแนวนะคะใครชอบแนวไหนก็ลองมาเดินเดินกันดูได้นะคะ
คือไม่ใช่มีแค่เฉพาะผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้นะมีของผู้ชายด้วยรองรองเท้ามีหมดในราคาที่
อ่าใช่ใช่
โอเคอ่ะแบบพอใช้ได้หรือว่าสินค้ามือสองอ่ะแต่ว่าคุณภาพอ่ะก็พอๆกับราคาก็คือใช้ได้ค่ะถ้าแบบไม่ได้ติดอะไรเพราะฝั่งเราก็คือไม่ติดอะไรอยู่แล้วก็คือใช้ได้
ถูก
อยู่แล้วมือสอง
ราคาไม่แพง
ก็แค่ไปล้างน้ำร้อนอะไรหน่อยก็โอเคเพราะ
เดินทางสะดวกด้วยทุกคนนะคะก็ลองมาเดินกันดูแต่ใครที่มานะคะแนะนำให้เอาพัดเอาพัดลมอะไรติดมือมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างร้อนเพราะว่าข้างในจะเป็นเต็นท์
ไม่ว่าร้อน เยิ้มร้อนเดี๋ยวเยิ้ม
ใช่หน้าเยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครมาแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเสื้อผ้าเยอะนะคะเราแนะนำให้ทุกคนมาค่ะเรามาเดินกันดู
เยิ้มหมดแล้วค่ะ ได้ได้แน่ๆตอนนี้เราก็อยากได้หลายอย่างแล้วแต่ว่า ขอไปก่อนขอตัวไปก่อน
ขอไปช้อปปิ้งกัน
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปถัดๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ